สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เรามารับชมรุ่นพิเศษบูรณะพระราชวังสนามจันทร์เหรียญนี้เป็นเนื้อเงิน มีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 1,000 เหรียญนะครับสำหรับรุ่นนี้ผมก็เปิดบูชาไว้ด้วยที่ 4,990 บาท พร้อมบัตรรับประกันจากช่อง Kamulet Channel อีก 1 ใบนะครับสำหรับรุ่นพิเศษบูรณะพระราชวังสนามจันทร์จัดสร้าง
Okay.
2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกจัดสร้างในวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2538 ครั้งที่ 2 จัดสร้างเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม ปี 2538 เช่นกันสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับ เพื่อหาทุนบูรณะพระราชวังสนามจันทร์สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครปฐมรุ่นนี้นะครับก็จะมีชนวนโลหะประกอบไปด้วยชนวนพระชัยวัฒน์ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ชนวนของหลวงปู่แช่มวัดดอนในหอม เป็นระฆังเก่าที่มีอายุหลายร้อยปี ถวายให้หลวงปู่หลิวลงจานอักขระยันต์โดยรอบตัวระฆังนะครับเป็นพระที่มีประสบการณ์แก่ผู้ที่บูชามาแล้วหลายราย ทั้งทางด้านเมตตามหานิยมค้าขายและโชคลาภนะครับ พระมีจำนวนการจัดสร้างที่ชัดเจน แล้วก็มีจำนวนการจัดสร้างที่ไม่เยอะนะครับ สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เรามารับชมรุ่นพิเศษบูรณะพระราชวังสนามจันทร์เหรียญนี้เป็นเนื้อเงิน มีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 1,000 เหรียญนะครับสำหรับรุ่นนี้ผมก็เปิดบูชาไว้ด้วยที่ 4,990 บาท พร้อมบัตรรับประกันจากช่อง Kamulet Channel อีก 1 ใบนะครับสำหรับรุ่นพิเศษบูรณะพระราชวังสนามจันทร์จัดสร้าง
Okay.
2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกจัดสร้างในวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2538 ครั้งที่ 2 จัดสร้างเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม ปี 2538 เช่นกันสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับ เพื่อหาทุนบูรณะพระราชวังสนามจันทร์สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครปฐมรุ่นนี้นะครับก็จะมีชนวนโลหะประกอบไปด้วยชนวนพระชัยวัฒน์ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ชนวนของหลวงปู่แช่มวัดดอนในหอม เป็นระฆังเก่าที่มีอายุหลายร้อยปี ถวายให้หลวงปู่หลิวลงจานอักขระยันต์โดยรอบตัวระฆังนะครับ เป็นพระที่มีประสบการณ์แก่ผู้ที่บูชามาแล้วหลายราย ทั้งทางด้านเมตตามหานิยมค้าขายและโชคลาภนะครับ พระมีจำนวนการจัดสร้างที่ชัดเจน แล้วก็มีจำนวนการจัดสร้างที่ไม่เยอะนะครับ